ดีจ้าวันนี้คุณก้องพบกันเช่นเคยนะกับรายการ Deck Profile Battle Spirits จากช่อง Mahad Oat นะครับผมสำหรับในคลิปนี้ อี พี นี้นะครับผมก็จะเป็น deck ของอ่ากรีด็อกนะครับผมก็ deck เนี้ยก็เคยทำไปแล้วตอนมันออกมาใหม่ๆนะครับผมก็ผ่านมาหลายเดือนละตอนนี้ก็มี list ที่ปรับแก้มานะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าไงนะ เป็น list ใหม่อ่าเป็นแบบเวอร์ชันใหม่เลยเล่นแตกต่างจากอันเก่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าหน้าตาการ์ดข้างในจะเป็นยังไงเริ่มจากใบแรกกันเลยนะครับผมก็เป็น ก็เป็นตัวนี้แหละเออถ้าถ้าไม่ใช่ตัวนี้ก็คง ไม่เป็น deck นี้นะครับผมก็สิบสองจักรพรรดิเทพแห่งปีจอนะครับผมเกลียวเอ้ยปรับโฟกัสแป๊บอ่ะ ก็เอฟเฟกต์ของเขาก็คือเลเวลหนึ่งถึงสามนะครับเมื่อตี seal นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลหนึ่งถึงสามระหว่าง seal นะครับผม plunder เมื่อตีหรือป้องกัน อ่าดูมือคู่แข่งทั้งหมดนะครับผมเลือกที magic คู่แข่งหนึ่งใบที่เจอแล้วเราก็สามารถสั่งให้เอฟเฟกต์แฟตหรือเอฟเฟกต์ main ของ magic นั้นทำงานโดยไม่ต้องจ่ายค่าร่ายได้นะครับผม แล้วก็อ่าเอฟเฟกต์เลเวลสามนะครับ attack step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ย turn ละไม่เกินสามครั้ง เมื่อมือของคู่แข่งลดลงฟื้นสภาพสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพสิบมงกุฎของเราได้หนึ่งใบนะ ใส่มาสามใบเลยใบนี้ ต่อไปนะครับผมเป็นอ่าจักรพรรดิเทพโบราณ อ่า มาควอล เอออะไรสักอย่างนะแห่งแพะภูเขาอะเออนะชื่อมัน ใครจะอ่านยังไงก็ไม่อ่านนะเป็นโซเป็น เป็น promo เออมันมันเป็นการ promo ก็เป็นโซเบิร์ตนะครับผมหลังจากเราหรือคู่แข่งทำการ seal นะ ก็ลงฟรีแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลหนึ่งถึงสามนะครับผมเมื่อสปิริตนี้ถูกอัญเชิญต่อจำนวนสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพสี่มงกุฎของเราหนึ่งตัวนำสปิริตคู่แข่งหนึ่งใบเนี่ยกลับขึ้นมือนะแล้วก็ระหว่าง seal นะครับผมอ่าเอฟเฟกต์เลเวลสองสามและ step ของคู่แข่งเนี่ย อ่า สปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพแล้วก็สิบมงกุฎของเราทั้งหมดเนี่ยจะสามารถสั่งป้องกันได้แม้อยู่ในรูปแบบเสื่อมสภาพนะครับ ใส่มาสามใบแล้วนะสำหรับใบนี้ ต่อไปนะผมเป็นอ่าอัศวินพิจิกสกอร์สเปียนะแบบรีเวอร์นะก็ เอฟเฟกต์รุ่นถึงสาม attack step ของเราเนี่ยอ่า Brave รูปแบบ Imagine Brave รูปแบบสปิริตของเราทั้งหมดเนี่ยที่มี core วางอยู่ตั้งแต่หนึ่งเมตรขึ้นไปจะเสียเอฟเฟกต์ Brave แล้วก็จะถือว่าเป็นสปิริตที่มี cost สิบเผ่าจักรพรรดิเทพนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์เอ้ยแล้วก็เลเวลหนึ่งวาง core หนึ่งเมตร บี พี อยู่ที่ สองหมื่น แล้วก็สปิริตนั้นจะไม่เสื่อมสภาพและสามารถตีได้ turn ละครั้งนะครับผมก็ตีตั้งอยู่นั่นแหละนะแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองสามนะครับ Attack Step ของเราเนี่ย เมื่อสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือซีมงกุฎของเราตีทำลายสปิริต ultimate คู่แข่งหนึ่งตัวที่มี cost ไม่เกินสปิริตนั้นนะ ใส่มาหนึ่งนะ ความจริงจะใส่สองก็ได้ใบนี้ แต่ถ้าจะใส่สองแนะนำให้ใส่คนละ art นะ ไม่งั้นไม่เท่ไม่ขลัง <laughs> โอเค ต่อไปนะผมเป็นอ่าขุนพลลำดับที่ สี่สิบเจ็ด โดเบอร์ด็อกนะครับผมเป็น soul burst หลังจากเราเสีย life อ่า Brave ที่รวมร่างอยู่ทั้งหมดของคู่แข่งเนี่ยจะถือว่าเป็น cost ศูนย์นะครับ แล้วก็อ่าทำลาย spirit หรือ ultimate cost ไม่เกิน หก ทั้งหมดของคู่แข่งนะ แล้วก็หลังจากเอฟเฟกนี้ทำงานนะครับผม อ่าจะอัญเชิญไม่จ่าย cost ได้ แล้วก็เอฟเฟก เลเวลสองสาม attack step ของเราระหว่าง seal นะครับผม อ่าถ้าสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือซิมงกุฎของเราตีอยู่คู่แข่งจะไม่สามารถใช้ magic ที่อยู่ในมือได้นะ แต่นอกมือยังใช้ได้อยู่นะ ใส่มาสามนะสำหรับใบนี้ ต่อไปนะครับผมเป็นทหารลำดับที่ ห้าสิบเก้า Twin Head Beagle นะครับผม เอฟเฟกของเขาก็คือเมื่อตีหรือเมื่อถูกอัญเชิญนะครับผมก็สามารถทำลาย spirit cost ไม่เกิน ห้า คู่แข่งได้ หนึ่งตัว แล้วก็รัดนะครับรัด gem เขียวเนาะรัด gem เขียว หนึ่ง เม็ดนำคอวอยหนึ่งเม็ดวางบนสปิริตนี้ แล้วก็รัด gem เขียว สอง เม็ดนำสปิริตรูปแบบเสื่อมสภาพคู่แข่ง หนึ่ง ตัวกลับไปไว้ใต้ deck นะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสองสามทั้งสีทั้ง gem ของตัวนี้ถือว่าเป็นสีเขียวด้วยใส่มา สองใบเลยนะ ต่อไปนะครับผมเป็นอ่าทหารลำดับที่ สี่สิบ สี่สิบเจ็ด อ่าเพอร์ซูเออร์บอซอยนะครับผมก็ เมื่อตีนำคอวอหนึ่งเม็ดวางบนสปิริตนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวลสอง สองสามนะครับผมเมื่อตีคู่แข่งจะไม่สามารถสั่งใช้ burst ได้ รัด gem ฟ้านะครับผมคู่แข่งจะไม่สามารถใช้ magic ได้นะ ไอไอห้ามใช้ magic เอ่อจากในมือนะครับผมสำหรับใบนี้เนาะห้ามใช้ magic จากในมือนะ ก็เป็นตัวที่ตีห้าม burst ห้าม magic ได้นะ ค่อนข้างจะเก่งปั๊มคอได้ด้วยอ่ะใส่มาสาม ต่อไปผม เป็นแอดไลอาร์ให้ได้นะ ก็เอฟเฟกเมื่อลงของ อ่าของสปิริตของคู่แข่งเออของผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะไม่สามารถทำงานได้นะ แล้วก็เอฟเฟกเลเวลหนึ่งสองนะครับผม อ่าสปิริตเผ่าร่างประกอบหรือมนุษย์แมลงของเราทั้งหมดเนี่ยเมื่อถูกทำลายจากเอฟเฟกคู่แข่งเนี่ยเราสามารถสุ่มที่มือคู่แข่งหนึ่งใบเพื่อให้ อ่ายังคงอยู่ในรูปแบบเสื่อมสภาพได้ แล้วก็เอฟเฟกเลเวลสองนะครับเมื่อตีหรือป้องกัน บี พี บวกสองพันใส่มาหนึ่งใบ มันโดน limit อะเออนะความจริงอยากใส่สามเลย วอนวอนช่วยปลดแบนทีมันไม่เก่งแล้วนะเออมันไม่เก่งแล้วนะ <laughs> ต่อไปเป็นอ่าฮอนเนตผู้ใช้หอกนะ ก็ Flash Quick นะครับผมแล้วก็มีรัด gem ฟ้านะครับผมเมื่อลงในอ่า attack step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ยเราจะได้จั่วสองทิ้งหนึ่งนะ ใส่มาสองใบ เป็น ตัว quick ที่สามารถจั่วได้ แล้วไม่ใช่เอฟเฟกเมื่ออัญเชิญด้วยทำให้แบบพวกที่ดักเอฟเฟกอัญเชิญเนี่ย ก็เฮลไปนะสำหรับใบนี้ค่อนข้างจะเก่งอยู่นะไอฮอนเน็ตผู้ใช้หอกเนี่ย ต่อไปนะครับผมเป็นทวินเฮดบูเทเรีย อ่าเอฟเฟกเลเวลหนึ่งสองนะครับสีและ gem ของตัวนี้ถือว่าเป็นสีเขียวด้วย แล้วก็เอฟเฟกเลเวลหนึ่งสองเหมือนกันนะ อา magic ของในมือของผู้เล่นทั้งหมดเนี่ยจะ cost บวกสามแล้วก็เอฟเฟกเลเวลสองนะครับผม เมื่อสปิริตนี้ถูกทำลายโดยคู่แข่งนะ เราสามารถเสื่อมสภาพสปิริตเผ่าสิบมงกุฎของเราหนึ่งตัว อ่า เพื่อสปิริตนี้ยังอยู่ในสนามในรูปแบบเสื่อมสภาพได้นะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ ใส่มา สามใบนะครับ ต่อไปเป็นอ่าไอตัวนี้ มนุษย์จักรกลลำดับที่หก เซฟเฟอร์คอนนะครับเซฟเฟอร์เซฟเฟอร์ดออะไรสักอย่างนะอยากจะอ่านอะไรก็อ่านไปก็ ตัว Fat Excel นะครับผมก็ใน turn นี้เราจะไม่เสียอะไรจากการตีของ Spirit Ultimate Cost ตั้งแต่สี่ขึ้นไปของคู่แข่ง ใส่มาสอง แล้วก็เป็นอ่า Fat Excel ขอ turn นะครับผมอ่านักรบเครื่องกล E นาโนมาสะนะ ใส่มาสองใบ ต่อไปเป็นโซน Brave นะครับผมเทมานคำรามก็ เอฟเฟกก็มีล้มล่างซ้ายขวาขอตั้งแต่สี่ขึ้นไป ก็เมื่อตีจะถือว่าเป็นเลเวลสูงสุดแล้วก็ถ้า ล้มล่างอยู่กับอ่าเผ่าสปีดเผ่าไอ้ร่างประกอบแล้วก็ ซาตาสมิงนะครับผมจะสามารถก็คือต้องต้องรวมทั้งสองข้างนะอ่าถึงจะใช้เอฟเฟกต์ส่วนนี้ได้แล้วก็คือสามารถดูมือคู่แข่งได้ทั้งหมดแล้วก็เลือกทิ้งสปิริตที่เจอหนึ่งใบนะ ใส่มาสามเลย ต่อไปเป็นอ่า number สี่สิบเอ็ดนะครับผม supporter celebration นะก็ supporter ที่อะไร support celebration นะเอออ่านเมื่อกี้อ่านผิดขออภัยด้วยนะก็ effect level หนึ่ง สองนะครับ attack step ของคู่แข่งเนี่ยเมื่อสปิริตล้มล่างคู่แข่งตีนะครับผมเราสามารถจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็เป็นเช่นนั้นเราสามารถทิ้งมือได้หนึ่งใบเอฟเฟกส่วนนี้มัน มันก็ดีมั้งแต่ แต่เอฟเฟกที่เอามาใช้จริงๆก็คือเอฟเฟกเลเวลสองนะครับผมในระหว่าง seal นะเอฟเฟกเลเวลสอง attack step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ย อ่า เอฟเฟกต์ Plunder ของเราเนี่ยเราสามารถเลือกทิ้งสปิริตนะครับผมแล้วก็เราสามารถทำให้ Accel ของสปิริตนั้นเกิดได้ด้วยนะแต่ว่าไอ้การ์ด Accel นั่นน่ะจะไม่ถูกนำไปวางไว้นอกมือนะครับก็คือให้ทิ้งลง trash นะ ก็ Plunder ก็คือไอเอฟเฟกของหมาเนี่ยก็มีแค่ตัวเดียวนะมั้งเออมีตัวเดียวนั่นแหละไม่ไม่มีมั้งหรอกก็มีตัวเดียวนะ นะครับใส่มาสามใบเนาะสำหรับใบนี้ ต่อไปเป็นส่วนของ magic นะครับผมเป็น เริ่มจากใบนี้นะครับ Greed Reject นะเมื่อสปิริตสีฟ้าเผ่าจักรพรรดิเทพของเราตีอยู่เนี่ยอ่า การ์ดใบนี้จะถือว่าเป็น cost สี่นะ แล้วก็เอฟเฟกต์แฟตนะครับผมทำลายสปิริตหรือ ultimate cost ไม่เกินหกของคู่แข่งได้หนึ่งใบแล้วก็ อ่าในระหว่าง seal นะครับผมเมื่อสปิริต ultimate ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์นี้เราสามารถเอ้ยคู่แข่งอ่ะเลือกทิ้งการ์ดในมือตัวเองหนึ่งใบนะ ใส่มาสองเนาะ ต่อไปเป็นอ่า Abyssal Counter นะครับผมเป็น Trigger Counter นะครับผมการ์ด magic นี้ในมือเนี่ยเมื่อ Ultimate Trigger คู่แข่งฮิตนะเราสามารถใช้งานเอฟเฟกถัดไปก่อนที่เอฟเฟก เอฟเฟกเนี่ยก่อนที่เอฟเฟกฮิตจะทำงานนะก็คือ ถ้าการ์ดที่ฮิตเป็นการ์ดสีเขียวหรือสีฟ้าเนี่ยทำลาย อ่า Ultimate Cost เจ็ด เก้า สิบเอ็ด ของคู่แข่งหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็อ่ามันไม่ได้กันการ์ดนะมันเอามาทำลายนะสำหรับใบนี้เนาะถ้าค่าไล่ไม่ถูกก็คือว่าวไปนะสำหรับใบนี้ แล้วก็ Trigger Counter เนี่ยหลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่นะก็คือมันไม่ได้ใช้ฟรีนะครับมันจ่ายค่าไล่นะสำหรับ Trigger Counter เนาะแล้วก็ Effect Fat นะครับผมทำลาย Brave บนสปิริตรวมร่างคู่แข่งหรือทำลายสปิริต ultimate cost ไม่เกินสามของคู่แข่งหนึ่งใบนะ ก็ก็เป็นการ์ดที่เอามาต่อกรกับทั้งสาย Brave ทั้งสาย Ultimate นะครับผมสำหรับใบนี้เนาะเอามาเคลียร์ตัวน้อยได้ด้วยแหละ ใส่มาสองใบนะ มันลด gem ทั้งฟ้าทั้งเขียวไงเออ แล้วมันจะมีเหตุผลมากกว่านั้นที่ใส่มานะ ต่อไปก็คือ Call of the Deep นะครับ การ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่มาจากชุดสุ่มของภาคอ่าซอสไอนะครับผมกล่องสีเหลืองนะ บี เอส ยี่สิบ เนาะ ก็ แฟตนะครับทำลายสปิริตที่มีความสามารถไม่ถูกป้องกันของคู่แข่งหนึ่งตัว แล้วก็รัดนะครับผม gem เขียว อ่าเสื่อม ไอเสื่อมสภาพสปิริตคู่แข่งหนึ่งตัวเป็นนอนเอยเป็นวางนอนนะเอ้ยก็ก็มันก็บอกเสื่อมสภาพเออเสื่อมสภาพสปิริตคู่แข่งหนึ่งตัว หรือเสื่อมสภาพสปิริตคู่แข่ง cost ไม่เกินสี่สองใบนะครับผม ใส่มาสอง ต่อไปก็เป็นอ่าสตรองรอนะครับจดสามทิ้งสองโอเคการใน deck มีเท่านี้แหละ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีเล่นแล้วก็วิธี combo กันเลย ถ้ามาอยู่ดีถ่ายคลิปแล้วรู้สึกว่าบอร์ดมันเลื่อนได้ปะ เขาปรับมุมแป๊บนะ โอเค ก็ วิธี combo คร่าวๆแล้วก็เล่นคร่าวๆนะครับผมก็จะ deck นี้เป็น deck กีด็อกใช่ไหมเราก็ต้องเล่นกีด็อกแหละนะ ก็กีด็อกเนี่ยความสามารถมันก็คือ อ่าที่มืออีกฝ่ายแล้วก็ตัวเองลุกอ่าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะได้ผลพวงจากการทิ้ง magic ได้นะครับผมอ่ะเราก็สามารถทำให้ magic นั้นทำงานได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเกรียนใช่มันไม่ได้เก่งหรอกมันเกรียนนะครับสำหรับใบนี้นะที่มืออีกฝ่ายอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใช้เองได้นะ มันเป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้างจะสร้างความปวดหัวให้อีกฝ่ายได้เนาะแล้วก็ลุกตีได้เนี่ยคือ ประเด็นของมันนะก็ อ่า list นี้เนี่ยต่างจากอ่า deck เก่าที่เคยทำไว้ยังไงคือ deck เก่าเนี่ยเราจะใส่เป็นลิฟซีด้าใช่ไหมก็คือจะ เน้นเล่นแบบว่าสองทางเนาะก็จะเอาทางใดทางหนึ่งก็คือจะเล่นกรีด็อกก็ได้ หรือจะเล่นเป็นอ่าลิฟซีด้าก็ได้ที่สามารถแบบตีห้าม burst ห้าม magic ได้แล้วก็เอ้ยไม่ไม่ได้ห้าม burst นี่หว่าแค่แบบทำให้ burst ใช้งานยากขึ้นเฉยๆนั่นแหละนะอ่ะแล้วก็สามารถเจาะ life ได้ แต่ใน list นี้นะครับผมก็จะเน้นเล่นไปที่กรีด็อกเลยนะก็ เน้นเล่นตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมแล้วก็จะมีของ support ตัวอื่นที่ยังค่อนข้างจะทำให้มันแบบว่าเล่นได้นะก็คือ ใน deck ก่อนเนี่ยไอเขาเรียกว่าไงไอตัวน้อยนะครับผมไอพวกสปิริตพื้นฐานเนี่ยก็คือมันค่อนข้างจะบทน้อยมากมันคือแค่ตัวแบบเอามา support เพื่อให้ไปเล่นตัวใหญ่ได้เฉยๆ แต่สำหรับ deck นี้นะครับผมในกรณีที่เราจะเล่นกีด็อกอย่างเดียวนะผมก็เลยทำการเปลี่ยนตัวน้อยในบางตัวนะครับผมเพื่อให้มันแบบว่า มันเล่นมันเล่นเองมันได้นะเออก็คือเอามาเล่นรอก่อนที่แบบเราจะได้กีด็อกนะคือ ก็จะเป็นตัวที่สามารถ อ่าฟาร์มของได้แล้วก็เล่นคุมบอร์ดได้นะครับผมก็จะอย่างเช่นนะก็จะเป็นไอตัวนี้ที่ใส่เพิ่มมาใหม่นะครับไอทวินเฮดบูเทเรียเนี่ยไอตัวนี้ก็เป็นตัวที่มันจะเป็น gem เขียวนะซึ่งมันค่อนข้างจะดี deck นี้มัน deck ฟ้าเขียวแล้วนะก็ ความสามารถมันมันเกรียนตรงที่ว่าไอ้ magic ในมือของผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะ cost บวกสามเว้ยมันทำให้ไอ้พวกที่แบบว่าเปิดมา แบบสีแดงเนี่ยเปิดมาจ่ายสี่จั่วสองอ่ะมันยังมันทำไม่ได้นะครับผมเออมันทำไม่ได้นะแล้วก็อย่างเจอสีฟ้าด้วยกันเนี้ยมันก็ไม่สามารถใช้ Strong Draw ได้นะเออมันก็แบบเราจะเจอแบบ Strong Draw ไล่หกอะไรเงี้ยซึ่งเอฟเฟกมันอะ stack กันได้ตามจำนวนตัวที่มันอยู่ก็คือถ้ามันอยู่สามตัว cost magic ผู้เล่นทุกคนมันก็บวกเก้าเงี้ยซึ่งมันก็แบบเวลาเอามาเล่นกับ combo กรีด็อกเนาะ เวลาเราตีไปเงี้ยเราเปิดมืออีฝ่ายเราเจอแบบ magic โคตรเยอะแต่แบบว่า เราทิ้งได้ใบเดียวใช่ไหมแล้วมันเป็นแบบการ์ดแบบพวกขอ turn อะไรเงี้ยแบบเราเจอ Burst Wall สองใบอะยกตัวอย่างเงี้ยเออมันก็แบบว่าในกรณีที่เราดันมีตัวเนี้ยมันจะทำให้อีฝ่าย Burst Wall ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ chill อะไรเงี้ยเราไม่ต้องกลัวไปว่าเออมันจะขอ turn อย่างเงี้ยแบบปกติถ้าสมมติเราไม่มีตัวนี้เนาะเราเอาไอ้กรีด็อกตีไปแล้วไม่มีตัวเนี้ยที่ห้า magic เงี้ยเราเขาสามารถใช้ magic ได้เราเปิดไปเราเจอ Burst Wall สองใบเงี้ยก็คือแบบว่าเออคือเราก็รู้รู้ชะตากรรมอยู่แล้วว่าเราทิ้งไปหนึ่งใบเงี้ยเขาก็ใช้เขาก็ใช้ได้นะแต่ในกรณีที่มีตัวนี้เรายังมีโอกาสที่แบบว่าอ๋อตีทิ้งไปแล้วเขายังใช้ไม่ได้แล้วตี wave ต่อไปเราก็ทิ้งอีกใบที่เหลืออะไรอย่างงี้นะครับก็ไม่งงเนาะแล้วก็ พวก magic เนี่ย อ่าเอ้ยงี้ดีกว่าไอ้สองตัวเนี้ยใส่มาเป็นใบขอ turn แทน magic เนาะแล้วส่วนมาก magic เนี่ยก็จะแนะนำให้ใส่เป็น Reactive Barrier กับไอ้ Limited Barrier ใช่ป่าวะเออชื่อมันนะเออใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ก็ก็ไอตัวที่มีเอฟเฟกต์เดียวกันนะนะเออทั้งสองตัวก็มีขอ turn กับกันตัวตั้งแต่สี่ตีขึ้นไปเนาะ เออเออตัวตั้งแต่ cost สี่ตีเข้า life เออประมาณนั้นก็จะเปลี่ยนมาใส่เป็นตัวของ Spirit Accel แทนก็มันไม่มีเหตุผลอะไรมากหรอกเพราะว่าเราดันใส่ไอ้ตัวนี้มาไงเออเพราะเราใส่ตัวนี้มาเราก็แบบมันเป็นดาบสองคมไอ้ตัวเนี้ยเห็นไหมมันมีสองหัวนะเออมันมันไม่เกี่ยวดาบสองคมหรอกก็ นะมันเขาเรียกว่าเราก็ต้องแบบ save ตัวเองไว้โดยการ แบบว่าการการที่เรามีดันไอ้มีตัวเนี้ยในสนามสามใบจริงๆอ่ะเออแล้วแบบว่าเอาเหี้ยถ้าสมมุติเราเปลี่ยนไอ้พวกเนี้ยมันเป็น Burst Wall อะไรเนี่ยแบบเอา เวน holy shit เลยแบบว่านั่นแหละมันจะ cost เยอะนะครับผมการใส่ไอ้สองตัวนี้มาก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหลีกเลี่ยงนะเออมันเอามาหลีกเลี่ยงไอ้ตัวนี้แหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะก็ ส่วนของ magic นะครับผมเราจะใช้เป็น magic cost น้อยทั้งหมดเลยไม่นับไอ้ตัวนี้ไอ้ไอ้ตัวนี้นับเป็น cost น้อยก็ได้แล้วนะเพราะว่าถ้าไอ้กีด็อกหรือว่าไอ้สกอร์สเปียร์ของเราตีอยู่มันก็จะใช้เป็น cost สี่ได้เออส่วนที่เหลือเป็น cost น้อยนะ อ่าเหตุผลที่ใส่ cost น้อยมาก็เพราะว่าไอเนี้ยไอ้ Twin Head Bull Terrier เนี่ยไอ้ตัวนี้ตัวเดียวนะเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่เราสามารถเอามาลงใน turn แรกได้ซึ่งบางทีอ่ะ อย่าง Strong Draw เงี้ยเรามาไม่ทันก่อนที่เราจะลงตัวนี้แบบ turn แรกเราเปิดมาเราจั่วมาห้าใบอย่างงี้ใช่ไหมเราแบบเอ้ยมันยังไม่มี Strong Draw แล้วไม่มีอะไรจะลงเงี้ยมีแต่ตัวนี้ที่ลงได้ยังไงเราก็ต้องปูบอร์ดไปก่อนใช่ไหมแต่ถ้า turn ต่อไปเราดันจั่วได้ Strong Draw อย่างเงี้ยมันก็แบบซวยไปอย่างงี้ใช่ไหมเออ มันก็จะเป็นแบบว่า อ่ามันเป็น magic cost น้อยซะส่วนใหญ่นะครับผมเพื่อให้แบบเอามาเล่นใน turn แรกได้อะไรเงี้ยไม่ใช่เชิง turn แรกหรอกเชิงที่แบบว่าถ้ามีมึงเราเราก็จะใช้ใบอื่นได้ในแบบว่า ก็พอได้อะไรเงี้ยก็ อ่ะถ้านับกันดูจริงๆอ่ะไอ้ Strong Draw มันถ้าลด cost อ่ะมันจ่ายหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยฟรีไอ้ตัวเนี้ยจ่ายหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยฟรีในกรณีที่มันได้ใช้เอฟเฟกต์ของมันด้วยในคือตอนที่ไอ้ เขาเรียกว่าไง ไอ้จักรพรรดิเทพตีนะครับผมซึ่งถ้าต่อให้บวกตัวนี้ไปก็คือมันก็จะจ่ายแค่สามแค่สี่เองซึ่งมันก็ไม่ได้ดูเยอะเลยสำหรับเป็น deck เขียวฟ้านะครับผมเพราะว่ามัน cost boost ได้จากไอ้ตัวนี้ด้วยนะทั้งลงทั้งตีอันนี้ตัวนี้คือโกงนะเรียกว่าโกงได้เลยนะจะใส่สามใบก็ได้เราไปหาใบอื่นออกแต่ผมใส่สองใบก็พอแล้วก็มีไอ้ตัวเนี้ยที่มันค่อนข้างจะเจ๋งนะสำหรับผมคิดว่ามันค่อนข้างจะ god เลยใบนี้มันเอามายืนคู่อ่ะเขาเรียกว่ามันเอามายืนคู่กับ Brave มายืนคู่กับ Brave แล้วก็ไป Brave ตัวไหนก็ได้ที่มันเก่งๆอ่ะส่วนมากก็จะเป็นยืนคู่กีด็อกอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ ไอ้ตัวเนี้ยมันมีตี call boost นะแล้วการ call boost ของมันนะคือไม่ต้องกลัวว่าแบบเราตีไปมันเสี่ยงอะไรไหมก็คือ เราแค่ดูบอร์ดว่าอีฝ่ายมันบล็อกเราตายได้ไหมแค่นั้นก็พอละเพราะว่าตัวนี้มันตีห้า burst ห้า magic ไงยังไงมันก็รอดนะยังไงก็ไม่มีอะไรตัวแบบยักษ์ๆโผล่มาหลังจากตัวนี้ตีนะ ก็ข้อดีก็มีประมาณนั้นนะแล้วก็ที่เหลือที่เหลือ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงส่วนของไอ้ magic ก่อน สองใบที่หน้าตาแปลกมากที่ คนอื่นเขาไม่น่าจะใส่ก็คือสองใบนี้เอาไงเอามาแก้ทาง meta <laughs> ไม่มีอะไรมากเอามาแก้ทาง meta ฮะก็มันไม่ได้ใช้แบบว่าแก้ทาง meta อย่างเดียวมันเอามาใช้เขาเรียกว่าไงนะ มันเอามาใช้ได้จริงด้วยอะอย่างใบเนี้ยอะมันเอามาทำลายตัวห้ามบล็อกใช่ไหมก็ meta ตอนนี้ก็คือมีแกะนะครับผมก็ แต่ถ้าเราไม่เจอแกะเราไปเจอ deck อื่นเราก็ใช้ได้ก็เราก็จับเขานอนซะอะไรเงี้ยเออมันใช้ได้มันไม่ใช่ว่าเป็นตัวที่แบบเอามาแบบเอ้ยถ้าไม่เจอ meta อย่างเงี้ยมันก็เล่นไม่ออกแต่ว่ามันยังเอาไปใช้กับ deck Spirit ด้วยกันได้นะครับผมแล้วส่วนไปเนี้ยมันเอามาเล่นกับสาย ultimate ได้นะมันเอามาพัง Brave ไอ้พัง Brave เนี่ยก็คือ อ่าภาคเนี้ยไอในภาคของ Double Drive เนี่ยก็มีสองตัวเลือกให้เลือกเข้ารวมนะก็เข้ารวมกับ ultimate ซะหรือเข้ารวมกับจักรพรรดิเทพซะถ้าเข้ารวมจักรพรรดิเทพเอ่อเข้ารวมกับจักรพรรดิเทพเนี่ยมันก็จะมี Brave อืมมันก็จะมี Imagine Brave หรือไปเจอ deck เก่าๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องมี Brave อะมันก็ต้องห้อย Brave มันอ่ะก็ใบนี้ก็เอามาเล่นได้เอามาเจอ ultimate ที่มี trigger counter ก็เล่นได้แล้วก็เอามาเคลียร์ตัว cost น้อยได้ก็คือมันเป็นอ่าจำพวกตัวที่เอเป็น magic ใช้ได้จริงแล้วก็ cost น้อยนะครับผมแล้วก็แก้ทาง meta ได้นะก็เลยใส่มานะมันก็อาจจะหายากสักหน่อยเพราะว่ามันไม่มันไม่ใช่การ์ดที่อยู่ในภาคนี้คนผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ เพิ่งมาเล่นเนี่ยก็อาจจะหายากนิดหน่อยแต่มันก็ไม่เป็นการ์ดที่แบบว่าเป็นที่โปรดปรานของใครหลายๆคนนะครับก็ไปหาซื้อในกลุ่มได้เดี๋ยวยังไงเขาก็ขายใบสิบบาทแค่นั้นแหละจากที่ผมคิดนะเอ้ยสิบบาทยังแพงไปอ่ะ สามสามใบสิบอะไรประมาณนี้จากที่ผมคิดนะมันราคาไม่แพงหรอกแล้วก็ไอ้ Greed Reject เนี่ยก็ มันเจ๋งตรงที่ cost หกมันทำลาย spirit หรือ ultimate cost หกได้ก็คือจะยกระดับสูงขึ้นมาหน่อยนะ กับไอตัวพวกนี้ที่มันเล่นกับตัว cost น้อย อันนี้ cost ไม่เกินสามนะอันนี้ cost สี่นะ หรือนอนหนึ่งตัวเนาะ ก็ไอตัวเนี้ยการทำลาย cost ไม่เกินหกได้นี่ก็คือ มันก็ค่อนข้างจะเจ๋ง แล้วก็ เราสามารถติดเอฟเฟกเอฟเฟกพ่วงได้โดยที่ถ้าเราอยู่ในระหว่าง seal นะครับ เราก็จะได้ทิ้งมือคู่แข่งอีกหนึ่งใบไปฟรีๆนะ เป็น ความเจ๋ง แล้วก็ยังมีแอดไลอาร์ให้ได้เนี่ยที่ช่วยในการทิ้งมือนะครับผมเวลาสปริตของเราตายเนี่ยนะก็จะทิ้งมือคู่แข่งได้หนึ่งใบเพื่อให้มันยังอยู่ได้ ก็ deck นี้ก็ค่อนข้างจะเป็นตัวทิ้งมือ การที่เราทิ้งมืออีกฝ่ายได้ในช่วงต้นเกมหรือแบบช่วงแบบ late game คือเอาง่ายทิ้งช่วงไหนอีกฝ่ายก็ชิบหายเหมือนกันนะการที่ไม่มีมือเล่นเนี่ยก็คือแบบต้องหวังพึ่ง burst อย่างเดียวใช่ไหมซึ่ง deck เนี่ยเราเรายังมีความปราณีตรงที่แบบไม่ได้ อ่าว่าใส่การ์ดที่แจกห้าม burst แบบทุกการตีมาอย่างเงี้ยซึ่งจากที่ผมคิดที่ไม่ใส่มาเพราะว่า แค่นี้มันก็พอแล้วล่ะเออ มันก็พอแล้วมันมันมัน เขาเรียกว่าถ้าใส่มามันมันยังมีการ์ดที่มันช่วยแบบ มันจะเล่นยากไปเอออย่างนี้ดีกว่า ถ้าใส่ไอ้ที่พวกที่แบบช่วยห้าม burst ทั้ง turn อะไรอย่างเงี้ยมันต้องต่อ combo มันต้องเล่นยากมันนู่นนี่นั่นอีก ซึ่ง deck เนี้ยมันเป็นฟ้าเขียวใช่ไหมมันก็จะจั่วได้ไม่ค่อยดี ซึ่งแบบว่าต่อให้ปกติฟ้าเออมันจะมีการ sustain การจั่วได้ที่ค่อนข้างจะดี แต่ทั้งนี้มันก็คือมันเป็นเขียวด้วยไง มันก็เลยต้องมีการลดการ์ดอะไรบ้างไปหลาย ๆจำนวนนะ ซึ่งทำให้แบบว่าการเพิ่มมือของเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะน้อยเหมือนกันนะ แต่ก็ยังมีนะ ใน deck นี้ก็มี แปด ใบ แต่ได้ใช้งานจริงก็น่าจะสัก ห้า ใบ ไม่นับใบนี้นะไอ้นี้คือ สาม ใบหนึ่งใน สาม ใบใน แปดนะก็คือเวลาคู่แข่ง Brave ตีมาเราก็ได้จั่วทิ้ง อันนี้ก็เอาวัดดวงเอาว่าเราจะเจอไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็การ์ดจั่วก็มีไอฮอนเน็ตผู้ใช้หอกแล้วก็มีสตองดอนะครับผมก็แค่นั้นแหละ แล้วก็ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราจะมาอธิบายส่วนไอตัว cost สูงๆกันนะ ก็เริ่มจากโดเบอร์ด็อก ใช่ป่ะเออใช่โดเบอร์ด็อกก็ไอ้นั้นเป็น burst ที่ค่อนข้างจะเกรียนมันทำลาย cost ไม่เกิน หก ทั้งหมดนะทั้ง spirit ultimate ซึ่งมันค่อนข้างจะแบบดีในช่วงที่แบบช่วงกลางๆเกมอ่ะที่ยังไม่ได้ลงแบบพวก spirit cost สูงมาเออไอตัวนี้มันจะค่อนข้าง surprise motherfucker เคลียร์บอร์ดได้ทันทีนะครับผมแล้วก็ เป็นตัวที่แบบว่าเขาเรียกทำลาย ultimate ได้ด้วย แล้วก็มันไม่สน cost ของ Brave ไงเออไอแกะอะไรโดนก็ชิบหายเหมือนกันนะ กรณีที่แกะมันไม่ได้ Brave กับ อ่า ที่ที่มันไม่มี ultra shield สีฟ้าอย่างนี้ด้วยเออกรณีที่แกะมันไม่มี shield สีฟ้าอ่ะ แล้วก็ ไอ้แมงป่องเนี่ยใส่มาไว้สำหรับเคลียร์บอร์ดนะเพราะ deck นี้จากที่เราดูอ่ะตัวเคลียร์บอร์ดมันมีตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็ส่วนที่เหลือเป็น magic นะครับผมซึ่งการเคลียร์บอร์ดเนี่ยมันอาจจะน้อยไปอืมมันยังจะน้อยไป การที่เราใส่สกอร์สเปียร์มาเนี่ยมันช่วยเคลียร์ ultimate ได้ด้วยนะครับผมซึ่งไอ เราติด Brave มาใช่ไหมการที่ช่วยเพิ่มแบบ cost การช่วยเพิ่ม cost อะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้างจะแบบว่าทำได้ง่ายนะครับการตีแบบทำลายไอ้พวกที่ cost ใหญ่ๆมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ ถ้าเราติดสกอร์สเปียร์มาเนาะแต่ความจริงไม่ต้องติดมาก็ได้หรือใครอยากติดเพิ่มอะไรเงี้ยก็แล้วแต่สไตล์แต่ผมติดมาหนึ่งใบนะเผื่อแบบมันได้ใช้จริงๆเนาะ ก็ถ้า combo กับไอ้กรีด็อกที่มันตีได้ สามสี่ ครั้งอย่างเงี้ยเออมันก็เคลียร์บอร์ดได้เกือบทั้งหมดนั่นแหละในกรณีที่เรารู้ไปแล้วว่าเออเรา ตีไปเถอะมันไม่ชนะหรอกเออยังไม่ชนะในทีนี้เราก็เปลี่ยนวิธีไปตีเขาเรียกว่า ตีเคลียร์บอร์ดเอออะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มา น่าจะพูดมาหมดทุกใบแล้วนะก็เดี๋ยวมาถึงใบสุดท้ายกันนะใบที่ค่อนข้างจะเอามาเน้นเล่น combo กับหมาได้ดีเลยก็คือไอ้ตัวนี้นะครับผมไอ้แพะภูเขาเนี่ย ก็เป็น เขาเรียกไงเป็น Soul Burst เงื่อนไขระหว่างเมื่อเมื่อเราหรือคู่แข่ง seal นะเออก็ไอ้ตัวนี้มีข้อดียังไง ข้อดีของเขาก็คือเอฟเฟกต์เมื่อลงนะครับผมก็จะดีดสปิริตคู่แข่งขึ้นมือตามจำนวนอ่าจักรพรรดิเทพหรือสิบมงกุฎของเรานะ ก็อย่างน้อยมันก็ได้ดีดตัวหนึ่งแล้วเพราะมันก็เป็นไงอ่ะ มัน combo กับหมายังไงนะครับผมไอหมาเนี่ยเวลาเราเจอคนเหลี่ยมเว้ยเราเจอคนเหลี่ยมแบบเออรีบๆใช้ magic ให้หมดซะรีบๆใช้สปิริตให้หมดซะหรือ โม่มือเออแบบเปสเปรย์มือออกให้หมดอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบถือแต่แบบ Brave หรือ Nexus ไว้อะไรอย่างนี้นะครับผมหรือก็ลงพวกสปิริตที่มีเอฟเฟกต์ มือไม่รับผลอะไรอย่างนี้มาไอตัวนี้แก้ได้ไอตัวนี้แก้ได้ แก้ได้ตรงที่ว่าในการที่เขามีสปิริตแบบมือไม่รับผลเนี่ยสส่วนมากมันเป็นเอฟเฟกต์จากสปิริตนะไอที่มือไม่รับผลน่ะถ้าไปดูดีๆนะสปิริตล้วนๆนะไอ Nexus มีแต่กากนะครับไม่มีใครใส่มาหรอกนะก็เจอไอตัวนี้ไปก็เหวอนะก็ในการที่เราจะใช้ตัวนี้ก็เราเอาตัวนี้ตีไปอย่างเงี้ยเออเราก็ seal ก่อนเรายังไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์ ข้างหลังนะครับผมเราใช้ของไอแพะภูเขาก่อนเปิด burst มานะแล้วก็ลงไอแพะภูเขามา แล้วก็ทำการใช้เอฟเฟกต์เมื่อลงเขาซะก็ดีดไอตัวมือไม่รับผลขึ้นนะครับผมเออขึ้นมือไปแล้วก็ต่อด้วยไอตัวนี้เปิดมือแล้วก็ทิ้งนะครับผมก็เอาง่ายๆถ้า ตราบใดที่อีกฝ่ายยังมีสปิริตอยู่ไอตัวเนี้ยจะได้ทิ้งแน่นอน แล้วก็ต้องต้องมีไอนี้นะเออต้องมีไอไอ support celebration เนี่ยนะเออแค่ถ้าไม่มีก็เบื่อเหมือนกันนะแต่แต่ว่าการดีดขึ้นมือแล้วก็จับทิ้ง combo เนี่ยก็คือมันยังดีอยู่ แต่ความจริงไม่จำเป็นต้องมีไอ้ support celebration ก็ได้ ถ้าเรายังมีไอ้เทพมารคำรามอะเออ ในกรณีที่ไอ้เทพมารคำราม Brave กับไอ้ตัวนี้อยู่นะ การตียังไง แล้วก็ต้องมีอีกข้างนะเออต้องต้องมี Brave อีกข้างหนึ่งนะที่เป็นติดเผามานะเออการตียังไงเราก็จะได้ทิ้งสปิริตอยู่ดีนะครับผมซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเจ๋งนะเออการลุกตีมันเป็น combo ที่แบบว่าอ๋อถ้ามึงเหลี่ยมใส่กูอ่ะมึงเจอแพะกูอะไรเงี้ยแบบจะเหลี่ยมยังไงก็ช่างไอ้ที่เคยพูดมาในกรณีก่อนหน้าแบบว่าจะแบบ ลดมือตัวเองอะไรเงี้ยหรือแบบว่ามือไม่รับผลอ่ะเจอตัวนี้ไปก็เหวอนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือมันจะช่วยให้ สปิริตของเรานอนบล็อกได้ซึ่งมันค่อนข้างจะเจ๋งมากแล้ว ผู้คนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วว่าไอ้กรีด็อกเนี่ยเอฟเอฟเฟกต์ plunder ของมันเนี่ยมันสามารถใช้ตอนนอนได้ก็คือตอนป้องกันได้นะครับผมนะมันไม่ใช่มันไม่ได้ใช้แบบแค่ตอนตีอย่างเดียวเพราะส่วนมากคนส่วนใหญ่ก็จะคุ้นเคยแบบว่าอ๋อไอเนี้ยเป็นเอฟเฟกต์ตีแต่ความจริงไม่ใช่นะมันคือเอฟเฟกต์ตีหรือป้องกันนะก็มันจะทำให้เราสามารถ plunder ใส่อีกฝ่ายตอนที่บล็อกได้แล้วมันก็จะลุกได้หรือไม่ก็หาเรื่องหาเรื่องเกียนดูมือแล้วก็จับทิ้งอ่ะก็คือมันจะเป็น combo นั่นค่ะจะ แบบว่า สุดเหมือนกันนะสำหรับไอ้ตัวแพะภูเขาเนาะแล้วก็ไอ้แพะภูเขาเนี่ยมันก็ยังจะเก่งในตอนที่อีกฝ่ายเนี่ยมันเขาเรียกว่าตีมาด้วยอย่างเงี้ยเออ ในกรณีที่ฝ่ายเป็นฝ่ายซิลเองนะครับผมก็คือเราอาจจะมาใช้ในตอนตั้งรับหรือไอไอ combo ไม่ก็คือตัวนี้ตีไปแล้วก็เปิดตัวนี้ใช่ไหมมันเป็น combo บุก combo รับก็คือเราก็เซตใบนี้ไว้รอให้ไอฝ่ายตีมาแล้วซิลอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบลงมาแล้วซิลอ่ะเออคือเราให้ฝ่ายซิลอ่ะเราก็ใช้ใบนี้ได้นะใช้ดีดได้นะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเกรียนแล้วก็ในตอนที่ในกรณีที่เรามีตัวนี้นอนอยู่อย่างที่ว่าแล้วก็อาจจะรอให้ฝ่ายตายใจแบบตีมาอย่างเงี้ยเราแบบตีซิลอะไรเงี้ยเออเราเปิดตัวนี้มาอะไรเงี้ยทำให้แบบนอนบล็อกได้แล้วก็ต่อด้วยพันเดอร์ต่อเป็น combo นะเออก็ combo มีประมาณนี้โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะก็ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากชอบไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ อ่าสำหรับคลิปนี้เนี่ย ความเก่งของมันเนี่ยในระดับคะแนนเต็มห้าดาวผมให้ สี่จุดห้า นะเพราะมันค่อนข้างจะเล่นง่ายเนาะโอเคนะครับ ก็หากใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคือ ไอ้เรื่องคะแนนนี้ใครจะแบบให้คะแนนอะไรยังไงเท่าไหร่ก็ได้ก็ลองคอมเมนต์มาดูว่าแบบเหตุผลเก่งไม่เก่งอะไรเงี้ยเออลองมาแชร์ความคิดเห็นแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย